ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกคนมาอยู่ที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นครับ หลายๆท่านสงสัยครับว่า เอ๊ะมื้อนี้ ลุงพงษ์มาหยังน้อเนาะโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ลุงพงษ์บ่สบายบ่ครับ จริงๆแล้วนะครับลุงพงษ์สบายดีครับ มื้อนี้พาทุกคนมากับลุงพงษ์ครับ เพื่อที่จะมาทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลุงพงษ์ก็ว่าได้ จริงๆแล้วนะครับลุงพงษ์มีความตั้งใจมาแต่โดนแล้วครับ อยากจะมาร่วม บริจาคร่างกายครับ ให้กับ ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ก่อนอื่นนะครับพอมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลุงพงษ์สิพาทุกคนเข้าไปกราบสักการะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ หรือ พระเทพวิทยาคมครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง และก็ FC ที่อยู่ทางบ้านครับ หลังจากกราบสักการะแล้วครับ เดี๋ยวลุงพงษ์สิพามาติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นครับ เพื่อที่จะเขียนแบบฟอร์มพินัยกรรม ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาครับ ใช้เวลาบ่โดนครับ ประมาณ 3-5 นาทีครับ จากนั้นนะครับจะเอาแบบฟอร์มส่งให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่นครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะทำการ ตรวจแบบฟอร์มเฮาครับ ว่าเฮาได้เขียนแบบฟอร์ม เรียบร้อยดีบ่นะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะทำบัตร เป็นบัตรลักษณะแบบ สมาร์ทการ์ดครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับที่ลุงพงษ์มาบริจาคร่างกายวันนี้ครับ ใช้เวลา รวมๆแล้วนะครับ น่าจะบ่เกิน 10 ถึง 15 นาทีได้ครับ ครับมื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกคนมาชมลุงพงษ์บริจาคร่างกายให้กับภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นณโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ ขอเชิญชวนพี่น้องเฮาครับ ท่านใดอยากจะมาร่วมทำบุญแบบลุงพงษ์ครับ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ครับ ถ้ามีโอกาสมาเด้อครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคณะแพทย์เพิ่นที่ได้ทำการศึกษาครับ และที่สำคัญก็คือเฮาได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้ครับ มื้อนี้ลุงพงษ์คงเสียไว้แค่นี้ก็แล้วกันสำหรับการพามาบริจาคอุทิศร่างกายครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับลุงพงษ์เด้อครับ มื้อนี้ลุงพงษ์ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ